น่าจะเป็นคันแรกนะครับที่ใส่กันดีดเลย โอ้มีทีเด็ดอีกที่นี่นี่นี่โอ้สวยสวยพี่สวยสวยเป็นหนังกลับนะครับ หนัง Alcantara สวัสดีครับ
หนังกลับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมมาหาพี่แซมนะครับ พี่แซ
ครับสวัสดีครับ
มอยู่ชลบุรีนี่แหละอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ZX25R คันสีแดงดำคันเดียวในชลบุรีนะพี่เนาะ
น่าจะใช่
เท่าที่เห็นนะครับ เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็น
น่าจะใช่
วันนี้พี่แซมมีอะไรมาแต่งเพิ่มไหมพี่ วันนี้
ก็วันนี้ จะมาแนะนำ ไม่ได้มาแนะนำหรอกจะมาใส่เลย
เอามาใส่อะไรแต่งเพิ่มเติมนี
ใส่เลย ตัว
่
นี้
เป็นอะไรครับพี่
ตัว กันดีดหลัง
กันดีด
อ่า
กันดีดข้างหลังเพราะว่าถอดบังโคลนออกไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวแฟนพี่จะเลอะเนาะเวลาเหยียบน้ำอะไร
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยว ก็จะมีเออ
แม่บ้านจะดุ
เดี๋ยวเข้าหน้าร้อนเดี๋ยวก็มีมรสุมฝนตกแน่นอน
เดี๋ยวจะมีฝนเพราะว่าชลบุรีนี่ค่อนข้างที่ฝนจะตกมากกว่าภาคอื่นหน่อย
เออ
ถ้าไม่นับภาคใต้นะครับใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
มากกว่าภาคกลางหน่อยนึงเนาะ นี่เราก็จะมาติด
ก็ สายซ้อนก็จะปวดนิดนึงเนาะธรรมดา ครับก็ต้องหาอะไรให้เขาหน่อย
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะพี่ มาฝั่งนี้
ก็ตัวนี้จริงๆแล้วชุดมันก็จะมีตัว
เดี๋ยวผมแกะดูช่วย
Spoon มาให้ด้วยแต่ว่าของเราใส่ต่างหากแล้ว ก็เลยเป็น
สปูนนี่อ๋อสปูนตัวนี้นะพี่
ใช่ครับ
มันจะยึดที่นี่เหรอพี่
มันจะยึดกับชุดของมันครับ ชุดตัว ที่มัน มาของมันเลยก็คือมันจะติด
อ๋อ
ยึดตรงนี้แล้วก็ Spoon จะยึดด้านข้างนี้ด้านหลังนี้อีกทีนึง
ที่ว่าเขาจะไว้ค้ำรถตรงนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ได้
standby Spoon เนาะ
ครับแต่ตัวนี้คือไม่เอาก็เลยราคาก็เลยลดนิดนึง
ลดลงนิดหน่อยเอาแนว
ครับผม
Spoon
ก็ เบ็ดเสร็จแล้ว2,400
2,400นะครับ
ครับผม2,400ถ้วน
ตรงรุ่นเลยนะพี่เนาะ
ตรงรุ่นเลยครับตัวนี้
น่าจะเป็นคันแรกนะครับที่ว่าใส่กันดีดเท่าที่เห็นนะพี่เนาะในกลุ่มเนาะในกลุ่ม
ก็ในกลุ่มชลบุรีก็คือคันแรกแหละครับ
Facebook ครับ
ครับผม
ส่วนมากก็จะเป็นดากล้นๆนะครับที่ว่าใครก็บางคนเดิมไปเลยนี่อย่างนี้อย่าง
ก็ คือ ต้องใส่ครับเพราะว่าต้องพาแฟนไปทำงานทุกวัน
อ๋อขับไปทำงานทุกวันใช่ไหมพี่
ก็คือใช่ใช่ครับ ก็เลย
เป็นรถใช้งานเนาะ
ก็ อยู่ที่ทำงานเดียวกันก็เลยต้องไปทุกวัน
ครับ
ครับผมก็เลยต้องใส่หน่อย
ตั้งแต่ได้คันนี้มานี่กระบะจอดทิ้งเลยเนาะ <laughs> นี่ <laughs> ก็ประหยัดน้ำมันนะพี่
ใส่ ครับผม
ใช่ใช่
สิ่งหนึ่งก็คือไปสายได้ไปสายแล้วก็ มุด
รถติดเราก็มุดไปได้
ครับผมใช่
โอเควันนี้ผมจะมาติดกันดีดช่วยพี่แซมนะครับ แล้วหลังจากติดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง รอบๆด้านนะครับว่า ใช้ประโยชน์ยังไงความสวยงามเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆนี่ครับกราบซ้าย นี่ด้านขวานะครับ โอเคครับเพื่อนๆใส่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกันดีดนะครับนี่
รีวิวรถ
นี่นะครับ น่าจะเป็นคันแรก ที่ใส่กันดีดเลยนี่ น่าจะเป็นคันแรกนะครับที่ใส่กันดีดเลย รีวิวให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นรถพี่แซมนะครับผมก็มาใส่ช่วยแก รอดุ ที่สำคัญมีประโยชน์นะครับป้องกัน เพื่อไม่ให้ ฝนตกเนี่ยมันกระเด็นไปใส่สายซ้อนนะครับหรือว่าแฟนของเราที่นั่งซ้อนอยู่ข้างหลังนั่นเอง
มีประโยชน์นะครับ
มีประโยชน์มากครับ
ไม่งั้นก็จะโดนบ่นนะครับ
<laughs> ไม่งั้นขับไป เหยียบน้ำนี่ก็โอ้โหเรียบร้อยพี่ข้างหลังเสื้อเปียกหมดอะ เปื้อนอย่างน้อยก็เปื้อนแหละเปื้อน นี่ โอ้มีทีเด็ดอีกที่นี่นี่นี่แม่มารีวิวตัวเลยนี่พี่แซมนี่เข้ากล้องตรงนี้นี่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 พี่โอ้ อันนี้ สุดยอดมากพี่หนังแบบสวยเนาะ
ใช่ครับ
เบาะ
ก็ ที่สุดแล้วในเพจ
ทำมาเท่าไหร่พี่ตัวนี้เบาะ
ตัวนี้ก็เบ็ดเสร็จก็คือรวมทั้งทำแล้วก็ทั้งค่าส่งด้วยก็3,000พอดีครับ ครับผม
สวยเนาะอันนี้
ก็
พี่สั่งเขาออกแบบลายเองหรือเปล่าพี่พวกเนี้ยเนี่ย
ใช่ครับดูเขาจะมีแบบของเขาอยู่แล้วคือเราต้องการแบบไหนก็คือเขาทำให้ได้เลย
อ๋อ มีรูปแบบแล้วเราก็เลือกเอาแบบนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนตัวนี้เขาก็จัดให้เลยเพราะว่ารุ่นเรารุ่นนี้เขาก็รู้เลย
ใช่ครับ ใช่เขาจะปรับให้เราเลย
อ่า วันนี้ก็ปักมาเลย Ninja Edition เอ้ย Limited Edition
ใช่ครับ
ก็คือมีจำนวนจำกัดนะครับ ตัวนี้แต่ว่าสั่งได้เรื่อยๆ
สั่งได้เรื่อยๆครับ
<laughs> สวยสวยพี่สวยสวยเป็นหนังกลับนะครับ หนัง Alcantara
หนังกลับใช่
นี่ พี่ได้เสริมโอ้ตัวนี้เสริมไหมพี่
เสริมไปหน่อยครับเบาะหลังเสริมนิดนึง
เบาะหลังเสริมขึ้นมาเนาะตรงนี้ก็เป็น
เสริมขึ้นมานิดนึงให้ใช่
เนินรับไม่ให้คนซ้อนนี่ไหล
ใช่ครับเวลาเรา
ถ้าไม่งั้น ปกติคนซ้อนมันจะ อยู่ท่านี้แล้วจะไหลมาหาเราใช่ไหมพี่
ใช่เวลาคนซ้อนเขาจะต้องยันเราหน่อยนึงเวลาเบรกอะไรอย่างนี้
ทำให้เราเมื่อยแขนเพิ่มขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่
พอมีตัวนี้ก็จะช่วยดันคนซ้อนไว้ไม่ให้ไหล
แล้วอย่างเวลาเราไปทำงานในอมตะก็จะมีลูกคลื่นเยอะ
ครับ ครับ
ใช่ก็ต้องเบรกบ้างอะไรอย่างนี้เขาก็ต้องไหลมาหาเราบ่อย
อ๋อ เบาะเดิมนี่ถ้าโดดขึ้นนี่ ผู้ซ้อนจะไหลมานี่ทันทีเลยแล้วเขาก็ขยิงกลับ
ใช่ ใช่
มีตัวนี้ก็จะช่วยพยุงไว้ให้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ได้เสริมไหมพี่
ตัวนี้เขาว่ามันเป็นผ้าเขาจะเสริมตัวฟองน้ำขึ้นมานิดนึง
อ๋อ เสริมที่ผ้าเนาะเบาะนี่โครงเดิมหมดเลย
ใช่เสริมที่ผ้า เบาะเดิมเลยใช่ครับ
เสริมแต่ที่ผ้าอย่างเดียว
ใช่เขาจะเสริมฟองน้ำให้มันนุ่มขึ้นมานิดนึง
สวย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 มากพี่ เดี๋ยวถ้าใส่งูเขียวเข้าไปนี่แจ๋วเลย อยากทำอยู่พี่
ก็จะเป็นลายดำแดงก็เข้ากับตัวรถพอดี
เนาะ
ครับผม
ราคาก็สมกับชิ้นงานครับ
ใช่
สวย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 ดีสวยดี เข้ากับรถเลยนะครับ สีแดงดำนี่ โอ้ คันนี้แต่งเยอะนะครับเนี่ย นี่พักเท้า Magnum Racing Shop นะครับวันนี้โอ้ย โชว์อะไรแต่งเพจ Magnum Racing Shop เนี่ยดูดิ <laughs>
อันนี้ที่สำคัญเลยเนี่ยที่สำคัญเลยที่สำคัญเลย
นี่คือลงทะเบียนสมาชิกช่อง Bigbike Story แล้วนะครับ ถ้าติดสติกเกอร์นี้ซื้ออะไร Magnum Racing Shop นี่ รับส่วนลดไปเลยนี่ <laughs> สวยสวยพี่ เข้าเลยพี่กันดีด
ก็ต่อไปก็ ทำสีล้อแล้วก็ น่าจะเป็น
ท่อ
ท่อก็คือน่าจะอย่างอื่นก็ค่อยๆ ตามมา
สีล้อจะเอาเป็นสีไหนดีพี่
ก็คงต้องเป็นสีแดงแหละครับ
สีแดงเนาะสีแบบเข้ากับโครงรถเนาะ
ใช่ ใช่เข้ากับโครงรถเลย
ดุเลยแหละ แล้วก็ตรงนี้มีแผนที่จะทำไหมพี่ตัวนี้
ตัวนี้ดูราคาไว้แล้วแต่ว่าตัวนี้ก็คือเอาไว้
มันขาวแบบ
หลังๆดีกว่าเพราะว่าตัวนี้ยังไงก็ไม่ได้เท่าไหร่ก็ ถ้าสไตล์ผมก็คือยังชอบอยู่อ่า
มัน ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นที่เราจะรับไม่ได้เนาะ
อ่าใช่ใช่ อืมก็ยังชอบอยู่ ใช่
มันก็จะดูเด่นๆหน่อย มันเฮ้ยมองไปแดงดำเนาะคันตรงนี้
อืม
มันขาวมาได้ไงใช่ไหมพี่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่
มันจะแปลกๆตาหน่อยนึงแหละดูค่อนข้างแปลกหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะครับ เขาก็ออกแบบมา ที่คิดว่ามันลงตัวครับ เนี่ย แล้วแต่คนมอง คนสวยก็บอกสวยนะครับ คนบอก แล้วแต่มุมมองแล้วกัน นี่กันดีนะครับ นี่ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวการใส่กันดีดนะครับรถพี่แซมวันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ